โอเคผมมื้อนี้เราก็จะไป หาเล่นสงกรานต์ รถใหญ่มีเด้แต่ว่าบ่ขี่ขี่รถน้อยขอสาดดีกว่า พร้อมกับเกิบคู่ใจ ดาวเทียม ใส่เกิบดาวเทียมแล้วทรงพลัง ไอ้หนุ่มสูงสัง อย่าเพิ่งสาดเด้อขอร้องละ ว้าว
อย่าสาดอย่าสาด ดอกอายอย่า
ถารถใหญ่ไปก่อน ถารถใหญ่
อย่า สาดเด้อ
ถารถใหญ่ไปสู้นี่สาดน้ำปุ๊บไปเลย
อย่าสาดอย่าเศร้าสาด โอ้ยอย่าสาด นี่ดอกอายมันบอกฟังอยู่แล้วได้
กูรอดมาได้ไง เอามาอย่าง บ่
ขี่ดีๆเพราะมันอาจจะมื่นน้ำพร้อม ไป
โอเคผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยช่อง SUPERWINX1 นะผม หลังจากห้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วห้องหาแนวเห็ดได้บ้าน โอ้ยเราต้องไปลองเบิง
พากันออกมาแล้วจ้ะนี่
ลองเบิงว่าเขาจะเปียกบ่ โอ้ย ทดสอบอันนี้มื้อนี้เขาจะมาทดสอบเขาเรียกว่าทดสอบ กล้องนะครับผม iPhone ว่ามันจะกันน้ำบ่ ไอ้เหี้ยกูตื่นเบิด กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้ บ่มีหรอก โอ้ยเขียวกรุบเลยรถนี่อย่างวะ ตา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 โคตรฮ้อน คือมีคนเล่นน้ำวะ <laughs> ดีเหมือนกันจะได้รอด โอ้โคตรฮ้อนตีนตอนนี้ ดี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  จะขีบสิตรงบ่กลัว เขามาเสาโผดมีคนเล่นน้ำดีแล้ว <coughs> ดีแล้ว ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นมันฮ้อนมันฮ้อนหานอนคุณเออ โอ้ยโคตรฮ้อน
ฮ้อนอ่ะ บ่ทันได้เล่นนะเพราะบ่ทันได้เปียกคนอยู่ มันฮ้อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ค่ะแล้วสิลง นี่เมื่อวานที่เรามานี่มันตั้งอยู่นี่กระดานน่ะมันว่าเป็นตาตั้ง
โอ้ยโคตรฮ้อนน่ะ ตำรวจสภ.จังหารหรือเปล่า
ถุงมือกับบ่ใส่
เราจะไปเติม 95 กันแล้วครับผมเพราะว่าเราจะไม่ไปในเมืองละ
แต่จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะคะ60 บาทนะคะ2ถ้วย
โอ้โคตรแน่นนะไอ้เหี้ย เอาบักนั้นมัน
60 บาทนะคะเมื่อกี้
บักนั้นมันมาได้ใส่วะ
พูดไหน
มันคือมูลมุยปุ้ยเลย
ฮะ
นั่นดิ
คุยคุย ป้าเฮาขี่ฟังพี่แหม มันขี่เล่นในบ้านคันเป็นทรงนี่
โอ้โคตรแสบ
โคตรร้อนเลยนะ บอกแล้วค่ะขาแดงเลย น้องก็เล่นไหนมาน้อง
ไปบ้าอย่าง เอา95เต็มถังครับ บ่
ดูซิว่าเท่าไหร่
ปั๊มแล้วบ่มี E20 บ่
โมมี่
บ่
เย็บไปอีก
ได้บ่ครับ
กระพริบหรือยังเมื่อกี้
กระพริบแล้ว
ให้งบ300อะ
ฮะ จ้างขี่ก็บ่
น่าจะเกินอ่ะ
เกินเรา95
400อยู่
ปานนั้นเลยบ่ <laughs> ยิบว่าตัวเว้ยแม่งกูกินก๋วยเตี๋ยว30มึงกิน400แล้วบ่ มันก็เกินแล้วนะ
350ยังไม่เยอะ
แล้วมีหัวเสือบ่เฮ้ยนี่เด้มันบ่
มีแต่ดี
หัวเสือดีเซลเบนซินบ่มีบ่ครับ
อ่า
มามึง
170นะคะบอกแล้วเกือบ400
ขอบคุณครับ 370
มันน่ะจนปาดเนาะ
บักเลย
ใช่ เชื่อบ่เขาเติมอีก20นี่บ่พอ300เลย
บ่ถึง400โอ้ กูคือกินกูคักแต่วะ
เอาบ่เอาเศษมัน
บ่ ปาด
บักหลา
มึงรอเก้าหากู400ได้บ่ น้ำมันกระพริบนะครับผม เติมเต็มถัง95
เกือบกับพริบปะ
400เอ้าไอ้ สติกเกอร์ฝากช่องเนี่ย
ได้นะคะ
ครับผม บ่มีหยังดอกถ่ายคลิปนี่เนี่ยขี่ไปขี่มาเนี่ย
น่าจะเห็นดู
นายเห็นดูนัก น้ำมันบ่ลงเลยเจอ
เครื่องมันร้อนเบิ่งความร้อนมันสิล่ะ
เครื่องบิน ได้เวลาแล้ว
เราจะไปซื้อของค่ะ
เปียกว่าวะ
เอาเขาก็ขี่ฟังถูกมันก็สิบ่มีใครกล้าสาดมาดอกเนาะ
รถเป็นสั้นๆว่ะ น้ำมันมันคนละแบบเด้อ บ่ตดเลย แต่ว่ามันไปติดมือขึ้นเลย อันนี้มารุ่น
โอ้
เฮีย ปกตินี่ต้องมาผีเลย อ้าว โดนเต็มเต็ม
เรามาไอ้เหี้ย
โดนเต็มเต็ม บ่ตด เห็นปะ รอบที่นี่บ่ตดเลยต้องมาเอาเทีย ลากมาเทีย บ่ตดเลยว่ะ
ฮะ
บ่ตดเลย
ตดอยู่ในมหาปึกหนึ่ง
แล้วมันสิตดแบบแต่มันสิตดแบบแห้งไปต่อไปมันบ่ตดแบบทุบ
แต่ว่ามันต้องเหมือนว่าออกโตแบบเพิ่งออกโตแล้วมันสิปังทีเดียวเลยอ่ะ
ไม่บ่ตดเลย รถเราก็เงียบเลยสิครับแบบนี้ โอ้โคตรฮ้อนไอ้เหี้ย มึงเนี่ย
เหงื่อ
เอาเครื่องกับฮ้อนอีกเกือบ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เปิดไม่บ่วะ
มันบ่ได้มุมว่ะหนู
แต่ยังว่าผู้ใดสิมาตั้งด้าน
บ่มันบ่ได้มุมว่ะ
กาดบ่นี่ ก็ตอนลงไปซื้อของ
ต้องสไลด์มาทางหน้า